ทำไม
ให้
วงกว้างๆค่ะ
เราผู้ชาย
อยากจะดู พร้อมบอ
ไม่เล่นอ่ะ
ฮะ
ไม่เล่น
เดี๋ยวน้องเขาสู้ไม่ได้น้องเขาสู้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอามาไม่เล่นไม่เล่นมาถอยสิถอย พร้อมไหม
1
2 3หัวเราะ หัวเราะใหญ่ขึ้น จอยแล้วจอย แล้วอีก1 นาที แล้ว30 วิหัวเราะ หยุด เป็นไรเปล่า อันนี้ตีกาขึ้นอันนี้หน้าผากโยนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยืดก่อน
โอ้ย โอ้ยเป็นกล้ามน้องไอ้กล้ามน้อง
น้องอะไรจ๊ะ
กล้ามเนื้อท้อง
จ้ะ
วัยรุ่นไงผสมกันเป็นกล้ามน้องเลย
เมื่อกี้นี้ไม่ค่อยหัวเราะอะ
ร้อนเลย
มีหลินน่ะมีหลินเจมส์ ทำไมไม่หัวเราะ
ผมโดนรังแก หัวเราะไม่ออก
ต่อจากนี้ร้อง
ฮะ
ฮะ
ร้องไห้แบบเฮ้อ เอาใหญ่สุด1 นาทีต้นเซ็ตยังไง Reset
รีมานี่
พร้อมไหมคะ1 นาที
ร้องไห้
1 นาทีเพราะฉะนั้นเต็มที่นะคะ
ไม่ต้องตาไหลใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะเจ้าหัว
ให้ลมมันออก
พร้อมไหม ไปเริ่ม เอาอีก30 วิแล้ว หยุด
หน้าตาแต่ละคนดูดีมาก
มากไม่เห็น Kacha หล่อขนาดวันนี้ เหลนอะสวยมาก
ชอบ
เมื่อกี้นี่ใครไม่ทำ
อะไร
ทำไมไม่ร้องไห้
มีน้ำตาซึม
ไอ้นี่
ร้องไห้เลยแหกปาก
ระหว่างรอก็รู้สึกอะเอ๊ะพี่ต้นเขาโมโหพี่หลินหรือเปล่าอะไร
อะไรนะทำไมนะ
โมโหพี่มากนะ
พี่ต้นก็บอก
คือว่าปกติเราคนร้องไห้ใช่ปะ มันก็พี่ต้นนี่
น่ากลัวมากของคุณ ไอ้สองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักนะหันหน้าสองคนนี้หันหน้าเจอ เห็นหน้า โอ้ยตายแล้วตาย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 